ครับสวัสดีงามครับนะครับ เจอกันลุงเบิร์ดอีกแล้วครับ ตอนเช้านะครับ เข้างานด้วยกันนะครับ วันนี้ครับโอ้ น้ำพริกน้ำปูนะครับ
ยาลาตามที่น้ำปูไว้
เวลาตามน้ำพริกน้ำปู
กินแล้ว
กับจิ้นทอดนะครับ กับจิ้นทอดไข่ต้มนะครับบะเขือลวกเนาะเขือนึ่ง
แม่
นี่นะครับ
นึ่งผัก
นึ่งผักนะครับผักละมีแคบหมูด้วยนะครับ ข้าวนึ่งห่อนของเขา ตอนเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้าครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ทั้งหมด
มาครับข้าวนึ่งห่อนๆครับ กินกับป้าแขกครับสองคนครับตอนเช้านี้ครับ นะครับ
เวลาไปกินละ
สองคนครับยาล่าไปกินแล้วนะครับกับปูนิด ครับ มาครับกินข้าวครับ กินน้ำพริกน้ำปูกันเลย
ใส่ปลานะ
จานน้ำปลาหน้าปลาแขกใส่แล้ว
นี่เนาะนี่ก็ใส่เนาะ
น้ำพริกน้ำปูก็ใส่ใส่หน่อยนึง ครับ
ทั้งมาทั้งปลาได้เอานะ
มีไข่ต้มด้วยนะครับ สั่นไปหน่อย ท้ายข้างหนึ่งกินข้างหนึ่ง
มันบวบหวาน มันบวบหวานมั้ง เนี่ย บวบมะเขือเนาะ
นี่จิ้นแดงครับ
จิ้นแดงทอด บอกเฮ้ยแค่หมู
แคบหมู ไข่ต้ม กรอบดี กินผักละ หนึ่งกับบรรยากาศสุ่มครับ ตอนเจ้าครับบ้านนอกของนา จิ้นแดงนะครับ
ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ
ช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนครับ
อยู่บ้าน ตอนนี้บ่ค่อยได้ทำอาหารนะมึงเว้ยเนาะ มีเมนูอย่างลงวางนี่
ครับ กราบสวัสดีงามครับ กินข้าว กินข้าว กับป้าแขก ป้าแขกบ่ออกสื่อเนาะ ออกก่อ
วับๆ แวบๆ ก็ปอละ
วับๆ แวบๆ เอาละ ถ้าจะออกนี่มานั่งด้วยกันนี่ น้ำพริกน้ำปูนะครับ
อีกหน่อยค่อยเย็น
มะเขือ แคบหมูนะครับ คนเหนือนี่ขาดไม่ได้เลย
โควิดบ่ได้ไปไหน กินข้าวลำมันเนาะ
น้ำหนักขึ้นจิ๊กๆ ผักละนึ่งนะครับ
ชะอม
ชะอม หวาน
ไม่เป็นไร น้ำปลาเด้อ น้ำปลา
ไข่ต้มต้องใส่น้ำปลานักหน่อยลำนี้ ไข่ต้ม เสียดายปี๋นี้เห็ดถอบออกมานักเนาะ
บ่
ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ในป่าเลยปี๋นี้
รอมสักหน่อยพอ ออกเมื่อปี๋นี้เนาะ อันนั้นออกแล้วกำ ออกบ่นัก
หวาน
ป้าแขกมักบะเขีย
ป้าแขกมักบะเขีย
จิ้มแล้วบวบอ่ะ
มันมัก เมื่อมักมาบวบ
เนาะ
อันนี้ลำครับ จิ้นแดงครับ เป็นหมูว่าเป็นเนื้อหมู
หมู หมู
เป็นหมูนะครับ ลำ กินกับน้ำพริกน้ำปู มะเขือ ไปนะครับ จะได้ฝากกดติดตามช่องลุงเบิร์ดด้วยนะครับเนอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ